ท่านผู้ฟังคะเมืองพัทยาได้จัดประชุมเข้มวินจักรยานยนต์รับจ้างเตรียมพร้อมรับเทศกาลงานพลุนานาชาตินะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้เป็นประธานประชุมหารือกับกลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างเมืองพัทยา เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับเทศกาลงานพลุนานาชาติในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการเน้นย้ำเรื่องอัตราค่าโดยสารและมาตรการจราจรในพื้นที่งานค่ะในช่วงงานพลุนานาชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการปิดถนนชายหาดเมืองพัทยาและถนนพัทยากลางบางช่วงตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิการวมถึงห้ามจอดรถบนถนนเลียบชายหาดตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาชมพลุค่ะ พันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ ได้เน้นย้ำให้วินจักรยานยนต์รับจ้างปฏิบัติตามอัตราค่าโดยสารที่กำหนดห้ามเก็บเกินราคาเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเมืองพัทยาและขอความร่วมมือในการอำนวยความสะดวก การจราจรโดยนำมาตรการจากงานเคาน์ดาวน์ปีที่แล้วมาปรับใช้เพื่อลดปัญหาจราจรติดขัดค่ะ